สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ จากช่องอั๋น Isuzu ที เอ็ม เอ็น นะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้าตัว FRR หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวความยาวชัสซีสูงสุดของเจ้ารุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้มีสองเครื่องยนต์นะครับ ก็คือมีขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแบบนี้กับอีกตัวหนึ่งตัว สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวความยาวชัสซีสูงสุดก็คือหกเมตร ห้าเก้าเก้า ห้า หกเมตร หกเมตรห้า หกเมตรหกครับ ห้าเก้าเก้า นะครับน้ำหนักบรรทุกนะครับ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกเนี่ยประมาณสิบตัน เก้าตันถึงสิบตันนะครับ จริงๆก็บรรทุกได้จริงก็เยอะกว่านั้นหน่อยนะครับ มานะครับ ตัวรถนะครับ ตัวไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ กระจังหน้าปรับเป็นสีเงินนะครับ กระจังหน้าเงินเงิน กระจังหน้าเขี้ยวตามสไตล์ Isuzu นะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาลองจากเจ้าตัว เอ็น แอล อาร์ ตระกูล N ทั้งหลายอะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็น พี อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า อะไรพวกนี้ครับ ความยาวชัสซีนะครับ มีให้เลือกเอ่ออยู่เริ่มต้นอยู่ที่สี่เมตรสองนะครับ แล้วก็ที่ห้าเมตรหกนะครับหกเมตรห้านะครับครับก็เลือกต่อตู้นะครับ ตามขนาดของเอ่อสินค้าได้เลยนะครับ ยางนะครับ ล้อเนี่ยถ้าตัวความยาวสูงสุดนะครับ จะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเอ่อเป็นแบบหกรูเป็นยางเรเดียนนะครับ แบบไม่มียางในนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเอ่อตัว ตัวอื่นจะเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ ถ้าเป็นตัวความยาวคัสซีตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ หกรู เป็นยางแบบผ้าใบนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด ห้า ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับแรงม้ามีสองตัวคือตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับตัว สองร้อยสิบ แรงม้านะครับครับแรงบิดสำหรับตัวเจ้าตัว สองร้อยสิบ เนี่ย ตัว สองร้อยสิบ แรงบิดจะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรต่อนาทีนะครับ ส่วนตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ซิงโครเมตนะครับชุดเกียร์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ หัวเก๋งเปิดได้นะครับ สามารถเปิดได้จากตรงจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้เลยนี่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 ตรงนี้เปิดนะครับ มีสลักสองชั้นนะครับ เปิดหัวเก๋งขึ้นมาสะดวกต่อการซ่อมบำรุงนะครับอ่า ดูตัวนี้เป็นตัวที่ยาวที่สุดเลยนี่ ลูกค้าจะต่อส่วนใหญ่เอ่อ เอฟ อาร์ อาร์ เนี่ยลูกค้าจะต่อเอ่อซื้อไปทำเอ่อรถ บรรทุกสินค้ากันค่อนข้างเยอะนะครับส่วนมากจะเป็นต่อตู้สิบบานตู้แปดบานอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนะครับผมมาทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เอ่อโทรมาปรึกษาหรือว่าจะขอใบเสนอราคานะครับจะต่อตู้แบบไหนก็บอกกันได้เลยนะครับเลือกความยาวได้ความยาวก็มีให้เลือกเอ่อ ให้ลูกค้าเลือกนะครับตามความเหมาะสมของ เอ่อลักษณะการลักษณะสินค้าที่ลูกค้าขนนะครับ นะครับ มาชมกันแค่ประมาณนี้นะครับไม่อยากให้มันยานเกินไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยลูกค้าที่ ติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันรถเราส่งมอบ ได้ทั่วประเทศนะครับศูนย์ผมอยู่ที่สมุทรปราการถนนบางนาตราดนะครับ ลูกค้าก็ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนมาชมกันที่โชว์รูมได้นะครับโทรหาผมได้ตามเบอร์ผมอ่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ